อ่ะพูดนะคะอันนู้นอ่ะ
อ่ะ แต่ในงานวันนี้หน่อยครับเป็นไงเป็นอย่างไรบ้าง
Talk about like our event.
Ah, everything was good. Very especially, <clears throat> we have four great, great presenters. So it was happy, and then we can see many fans of Laneige and then our Laneige presenter. And then this place is a new place, and then yeah, we were happy to have this beautiful event today.
ก็
อ่ะทำไม
ก็ อีเวนต์วันนี้โอเคมากๆเลยค่ะ ก็เขาก็happy กับแบบพรีเซนเตอร์ทั้งสี่คนนะคะแล้วก็แฟนๆมาให้กำลังใจทั้งสี่คนแล้วก็แบรนด์ Laneige เยอะมากนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเป็นที่ใหม่ด้วย แล้วก็พิเศษที่อย่างแรกเลยคือ Laneige เป็นแบรนด์beauty brand ที่จัดตรงนี้เป็นที่แรกเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทางเดอะมอลล์แล้วก็เอ็มโพเรียมด้วยค่ะ ก็happy มากค่ะ
ทำไมถึงต้องเป็นสี่คนนี้ครับ
Why we choose like these four as presenter?
Because they are beautiful and handsome.
ก็สวยแล้วก็หล่อทุกคนนะคะ
And then they are so sophisticated, and then they are confident. Actually, they deliver our brand value so well. And then Laneige brand, so much match with these four people. That's why we choose these great people, Mark, Namtan, Jen, and Nanon.
ก็เพราะว่าสี่คนนะคะมีแบบว่า character ที่แตกต่างกันนะคะคือเอาจริงๆอ่ะแบรนด์ Laneige ค่ะเป็นแบรนด์ปีนี้คือเราอ่ะเจาะเรื่องแบบ diversity ค่ะก็คือแบบเป็นความหลากหลายทั้งด้านสีผิว ด้านเพศ ด้านแบบ condition ผิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น้องๆสี่คนนะคะก็สามารถแบบมีความ confidence หรือว่าเป็นความมั่นใจอะไรเงี้ยออกมาใน way ของแต่ละคนเลยนะคะ แล้วก็เขาก็แบบเหมือนแบบว่าแต่ละคนอ่ะก็คือแบบว่า deliver แบบงานให้เราได้ดีมากๆเลย
ในแง่ของการตลาดความของคนไทยกับคนเกาหลีแตกต่างกันยังไงหรือว่าความชื่นชอบเป็นยังไงบ้าง
Okay, so in terms of like Korean market, what is the difference between Korean and American?
Actually, not that different. They want the best product, and then they looking for some functional product. But something different is Thai people looking for some products of their depends on their climate and then their skin condition. But mostly Korean people, they're looking for some technology. That is a little bit different, but they all looking for some good product.
ก็คือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากค่ะเพราะว่าคือจริงๆแล้วค่ะลูกค้าที่ไทยกับที่เกาหลีนะคะก็คือเหมือนแบบว่ามองว่าแบบอยากได้ product ที่มันมี innovation หรือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆแต่ว่าเอาจริงๆแล้วค่ะถ้าสมมติว่าในด้านสกินแคร์ค่ะคือคนที่ประเทศไทยอ่ะจะ concern เรื่องแบบสภาพอากาศเพราะว่าประเทศไทยอ่ะเป็นอากาศแบบร้อนชื้นอะไรอย่างเงี้ยคือ Laneige ก็ผลิตผลิตภัณฑ์ออกมาให้แบบว่าเหมาะกับสภาพอากาศไทยแล้วก็เหมาะกับสภาพผิวของคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนของคนเกาหลีเขาก็จะแบบเหมือนค่อนข้าง concern เรื่องเทคโนโลยีแต่เอาจริงๆแล้วใช่เพราะว่าเขาอยากได้แบบว่า
ใน
product ที่ดี
ในอนาคตจะมีโอกาสร่วมงานกับน้องๆกับกลุ่มนี้อย่างไรบ้าง
So in the future, are
Oh, sure. We did great work with these four people, and then especially we have a Let It Glow in the YouTube channel, and then people really liked it. So we extend that program after the second, how can I say, the season 2. Yes, season 2, and then the first episode will release tomorrow. So we keep continue work with kids, with these great four people.
ก็มีแน่นอนค่ะ ก็อย่างที่เมื่อกี้ที่เปิด teaser ไปอะค่ะ ก็ความจริงเรามี Let It Go ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมีซิทคอม Let It Go ซีซั่น2กันอีกนะคะ แล้วก็ในอนาคตนะคะก็เดี๋ยวจะมีผลงานของน้องๆสี่คนนะคะ กับ Laneige ให้ติดตามอีกแน่นอนค่ะ
อ่ะแต่ละคนได้ร่วมงานกับทาง Laneige เราก่อน
นะ ได้ประสบการณ์อะไรมา
ครับ
นนท์
บ้าง
นนท์ฝากแสดงว่าตามมาน้องนนท์
เออ
แน่นอนแน่นอน ครับก็ดีใจมากๆครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็Laneige นี่ก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่าดังอยู่แล้วที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาเป็นที่ประเทศไทยแล้วก็เลือกพวกเราทั้งสี่คนมาเป็นแบบพรีเซนเตอร์แล้วก็ friend ของ Laneige ก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมาก
แต่ละลูก แจก
หนูก็เป็นแบรนด์ที่ใช้อยู่แล้วค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ รู้สึกสนุกด้วยค่ะกับแบรนด์นี้ด้วยแบบ character ของแบรนด์ด้วยนะเข้ากับเราแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากที่จะนำเสนอให้กับทุกคนได้ใช้กัน
น้ำตาลเนี่ย
ใช่ค่ะจริงๆน้ำตาลได้มีโอกาสไปแบบที่เกาหลี ซึ่งแบบเราได้เห็นกระบวนการวิธีการทำแล้วเราก็ตั้งใจเราใช้จริงแล้วเราก็อยากบอกต่อให้กับทุกคนเหมือนกันได้มาเป็นLaneige Family กับพวกเราวันนี้เพราะว่าขอบคุณทาง Laneige นะคะให้โอกาส
เราแล้วทุกคนเพิ่งเปิดตัววันนี้เลย
ครับ ดีใจมากแล้วก็เป็นเกียรติมากๆแล้วก็ ดีใจที่จะได้ร่วมงานกับพวกเขาทั้งสามคนด้วยครับเพราะว่าเราสนิทกันอยู่แล้วแล้วถ้าได้ร่วมงานอีกใน Laneige ผมว่าเป็นอะไรที่สนุกมากแล้วก็ ได้ใช้จริงๆ Laneige เป็น สกินแคร์ที่ทำให้ผู้ชายรู้จักสกินแคร์ คือปกติไม่ได้ใช้แต่พอได้ Laneige ก็เริ่มใช้ คือความเป็นสิ่งที่จำเป็น
มันตอบโจทย์ชีวิตคุณยังไงสำหรับร้านนี้
โอ้ยมากเลยครับพี่เวลาเราทำงานหนักอะไรเงี้ยที่แบบพักผ่อนน้อยผิวหน้าเรามันต้องใช้งานผิวหน้าอะไรเงี้ยเพราะถือว่า Laneige เนี่ยเข้ามาช่วยกันได้เยอะมาก
อ่ะแล้วนนท์ฝาก
ตัวแทนค่ะ
การ มาถึงไทยแล้วเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ครับก็สำหรับใครที่อาจจะติดตาม Laneige ตั้งแต่ก่อนเข้าไทยหรือว่าแบบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็ Laneige ก็มีแล้วนะครับก็สามารถแล้วก็มีงาน Laneige Playground นะครับผมก็มีงานอีก 3 วันด้วยกันนะครับ ก็มาเที่ยวแวะมาทำร่วมกิจกรรมได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมมาวันที่ 18 ด้วยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เปิดมามองตรงนะอ่ะสดค่ะ